ครับวันนี้ในรอบชุดว่ายน้ำอยากเห็นนางงาม แบบไหนหรือว่าสไตล์ไหนไหมครับ
ครั้งแรกนะที่ถามเรื่องนางงามเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าบ๊ะจ่างมิสแกรนด์ค่ะ
วันนี้อยากเห็นน้องๆในชุดว่ายน้ำแบบไหนไหมคะบอส
เอา เอาก็อยากเห็นตามสไตล์ที่พวกเราอยากเห็นแหละ อยากเห็นความเป็น confidence คือความมั่นใจในตัวเองในการเดิน แล้วก็อยากเห็นทุกคนเนี่ย ผมว่าทุกคนเขาไปซุ่ม ท่าเดิน signature walk ของใครของมันมา ซึ่งอาจจะแบบมีทะแยงบ้างหมุนบ้างก็แล้วแต่นะครับ ต่างคนก็ต่างซุ่ม ผมว่าวันนี้น่าจะ enjoy ที่เราจะได้ดูโชว์ที่แบบไม่กดดันจนเกินไป เพราะว่า brief น้องเสร็จแล้ว ซ้อมรอบสุดท้ายเสร็จแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนปล่อยวาง อยากทำอะไร มั่นใจแล้วทำแต่ถ้าไม่มั่นใจอย่าทำให้เดินปกติก็ได้ มันจะได้ไม่ก่อให้เกิดปัญหาขึ้น มันจะได้ไม่ก่อให้เกิดความละล้าละลังว่า เดินแล้วจะดีไหมเดินแล้วจะตกไหมเดินแล้วจะคว่ำไหมวันนี้ ผมว่าน่าจะเห็นแนวออกเซ็กซี่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ใครรูปร่างพัง เราก็กากบาทไปเลย พอมิสแกรนด์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา test คือ B แรก body นะฮะB แรกอะ body อยู่แล้ว ซึ่ง body เราแก้ยากมาก แก้ไม่ได้ เช่นหัวเข่าสูงต่ำช่วงล่างไม่ balance ช่วงบนนะฮะหรือต้นขาใหญ่เกิน แต่ต้นขาใหญ่เกินมันยังช่วยได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถสลายไขมันทันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หุ่นคือตัวตั้ง หุ่นพังคือลาก่อน